สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นำสร้อยข้อมือนะคะ น้ำหนัก 2 สลึงแล้วก็ 1 บาทนะคะ เป็นไซส์ความยาว 17 เซนติเมตรนะคะ ลูกค้ามาอัปเดตให้ชมกันนะคะ เป็นสร้อยข้อมือสำหรับสาวข้อมืออวบนะคะ รอบข้อมือ 17 เซนติเมตรนะคะ ฝากลูกค้านะคะกดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดตให้ชมกันนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามนะคะ เพจห้างทองหวังอยากมีทาง Facebook ด้วยนะคะ เพราะว่าทาง Facebook เราจะมีอัปเดตโปรโมชั่นนะคะ ดีๆ แล้วก็สินค้าราคาพิเศษลงทาง Facebook ด้วยนะคะ ลูกค้ายังไงก็ฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ เป็นมาเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้ารายแรกกันเลยนะคะ ขอเป็นน้ำหนัก 2 สลึงนะคะ ลูกค้ารายแรกนะคะ ลูกค้าจะเป็นงาน 6 เสานะคะ 6 เสาขั้นตุ้มนะคะ ลูกค้าตรงตัวสร้อยนะคะจะเป็นลาย 6 เสาค่ะ แล้วก็ขั้นตุ้มนะคะ ทั้งหมด 3 ตุ้มนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างด้วยนะคะ ลูกค้าตรงตุ้มนะคะก็จะเป็นพ่นทรายนะคะ ตัดลายรูปดอกไม้นะคะ เส้นนี้เก๋ๆเลยจ้า ลายต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ลายป๊อปคอร์นนะคะ ให้ดูนะคะ ดูงานใกล้ๆค่ะ จะเป็นลายป๊อปคอร์นนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะคั่นด้วยตุ้มนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นลายมีนานะคะ เป็นขั้นตุ้มขั้นมีนานะคะ แล้วก็เป็นลายป๊อปคอร์นนะคะ ลูกค้าตลอดทั้งเส้นเลยจ้า ค่ะลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ลายรวงข้าวค่ะ เส้นนี้นะคะจะมีความน่ารักด้วยการห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูหัวใจนะคะ ชัดๆนะคะ ตุ้งติ้งหัวใจจะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายรวงข้าวคั่นด้วยตุ้มค่ะ ตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ ความยาวเส้นนี้ก็คือ 17 เซนติเมตรนะคะ ลูกค้า เป็นลายน่ารักน่ารักนะคะ งานโปร่งขยายค่ะ ต่อมานะคะ เป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก 2 สลึงนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายเบนซ์นะคะ แบบนี้นะ เป็นลายเบนซ์ค่ะ ส่วนตัวดอกไม้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ จะมีความเก๋ ความเก๋ก็คือจะเป็นรูปดอกไม้ก็จริงนะคะ แต่ว่าจะเป็นรูปหัวใจเห็นไหมคะกลีบดอกไม้จะเป็นรูปหัวใจค่ะ ดีไซน์สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าใส่แล้วแบบเก๋มากๆเลยค่ะ มองแบบนึงก็จะเป็นรูปดอกไม้นะคะ มองแบบนึงก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าลายน่ารักอีกแล้วนะคะ เส้นนี้นะคะดูหัวใจค่ะ ตุ้งติ้งหัวใจน่ารักมากเลยนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายผ่าหวายนะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นลายผ่าหวายนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ จะคั่นตุ้มนะคะ ทั้งหมด 5 ตุ้มนะคะ นี่เลยจ้า สวยมากๆเลยค่ะ ลายนี้นะคะ เป็นลายเรียบๆแล้วก็มีความน่ารักนะคะ ด้วยการห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ชอบงานโปร่งนะคะ เส้นนี้นะคะ จะเป็นลายห่วงนะคะ ลูกค้าลายห่วงนะคะ คั่นด้วยตุ้มค่ะ น้ำหนัก 2 สลึงนะคะ ลูกค้าความยาวก็คือ 17 เซนติเมตรนะคะ คลิปนี้ทั้งคลิปนะคะ ความยาวจะยาวอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะสำหรับสาวรอบข้อมืออวบนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นลายเกลียวนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีห้อยตุ้งติ้งนะคะ ตุ้งติ้งหัวใจจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือพ่นทรายตัดลายนะคะ ลูกค้าตัวสร้อยจะเป็นลายเกลียวแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำหนัก 2 สลึงนะคะ ลูกค้าใครชอบงานเกลียวนะคะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าใส่แล้วน่ารักมากๆค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ น้ำหนัก 1 บาทนะคะ เป็นลายบิดนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายบิดแล้วก็ มีลวดลายด้วยนะคะ ก็คือปัดขนแมวนะคะ ตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ ความยาวนะคะ ลูกค้า 17 เซนติเมตรนะคะสำหรับสาวข้อมืออวบค่ะ เห็นไหมคะ จะเล่นไฟค่อนข้างดีนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ เวลาโดนแสงไฟกระทบนะคะ ก็จะมีความวาววิบวับเลยค่ะ ลายนี้นะคะ ลูกค้าคงถูกใจสาวๆที่ชอบงานป๊อปคอร์นนะคะ เป็นงานป๊อปคอร์นนะคะ ลูกค้า ค่ะ เป็นงานป๊อปคอร์นนะคะ คั่นตุ้มค่ะลูกค้านี่ค่ะ จะเป็นลายป๊อปคอร์นนะคะ คั่นตุ้มแล้วห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ ลูกค้าน้ำหนัก 1 บาทค่ะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นงานป๊อปคอร์นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเส้นนี้นะคะเป็นป๊อปคอร์นตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ ไม่มีตุ้งติ้งนะคะ เป็นงานเรียบๆค่ะ ให้ดูนะคะ ลูกค้าดูซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวป๊อปคอร์นค่ะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ น้ำหนัก 1 บาทนะคะ ลูกค้า ลายต่อมานะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบงานป๊อปคอร์นมีอีก1ลายนะคะ สำหรับ ป๊อปคอร์นแพรนะคะ ลูกค้าเส้นนี้จะเป็นป๊อปคอร์นแพร2แถวนะคะ คั่นด้วยตุ้มค่ะ ความยาวก็คือ 17 เซนติเมตรนะคะ ลูกค้าน้ำหนัก 1 บาทนะคะ เส้นนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะคะ เป็นงานเรียบๆแต่ดูเก๋นะคะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ คั่นด้วยตุ้ม 3 ตุ้มนะคะ ขออภัยค่ะ คั่นด้วยตุ้ม 4 ตุ้มนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีคั่นด้วยเม็ดข้าวโพดนะคะ หรือว่าป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ความยาวก็คือ 17 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก 1 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นงานผ่าหวายนะคะ ลูกค้า งานผ่าหวายนะคะ คั่นตุ้มค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ ตรงตุ้มนะคะก็จะเป็นฉลุลายนะคะ ลูกค้า จะประมาณนี้นะคะ น้ำหนัก 1 บาทสวยๆเลยค่ะ
ต่อมานะคะลูกค้าลายนี้เลยจ้าเป็นลาย8เสาโปร่งนะคะ ความยาว 17 เซนติเมตรค่ะห้อยตุ้งติ้งถุงทองนะคะ ลูกค้าค่ะเส้นนี้นะคะ เสริมดวงทางด้านการเงินนะคะ หากลูกค้าท่านไหนที่มี ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ค้าขายออนไลน์ ค้าขายหน้าร้านนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ ใส่เพื่อเสริมดวงนะคะ เสริมกำไรทางด้านค้าขายได้นะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นลายมีนานะคะ ขั้นตุ้มนะคะ ลูกค้า3ตุ้มค่ะ ให้ดูงานใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงตุ้มนะคะ ก็จะเป็นพ่นทรายตัดลายรูปดอกไม้นะคะ ลูกค้า งานสวยมากค่ะ เวลากระทบแสงไฟนะคะ ลูกค้าเส้นนี้จะเล่นไฟค่อนข้างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าต่อมานะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะเสริมดวงทางด้านความรักนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายผ่าหวายนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะจะขั้นด้วยตุ้ม ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลก็หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ ลูกค้าจะเสริมดวงทางด้านความรักนะคะ นี่เลยค่ะ ตุ้งติ้งหัวใจจะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าใส่เส้นเดียวนะคะ สวยจบครบสูตรจริงๆค่ะลูกค้า ใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์มาได้เลยต่อมานะคะ
นะคะ
ลูกค้าเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก
1 บาทนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นงานผ่าหวายนะ แล้วก็ขั้นด้วยตุ้มค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นขั้นด้วยเม็ดมะยมนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นตุ้มนะคะ ลูกค้า ความยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ น้ำหนัก 1 บาทจ้า ต่อมานะคะ ลูกค้าเส้นสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก 1 บาทนะคะ ความยาว 17 เซนติเมตรนะคะสำหรับลูกค้านะคะ สาวๆที่รอบข้อมืออวบนะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นลายบิด2ชั้นนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นปัดขนแมวด้วยนะคะ ตัดลายนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ เวลาโดนแสงไฟกระทบนะคะ ลูกค้าก็จะเล่นไฟนะคะ ลายนี้ใส่สวยแน่นอนค่ะ ใส่ไปงานบุญงานบวชงานแต่งนะคะ ได้ทุกงานหรือจะใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ เพราะว่าลายนี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก็อัปเดตลายสร้อยข้อมือนะคะสำหรับสาวรอบข้อมืออวบนะคะ ไซส์ 17 เซนติเมตรนะคะ ให้ชมครบทุกลายแล้วนะคะ มีน้ำหนัก1 2 สลึงแล้วก็ 1 บาทนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะได้ทองนะคะลายที่อัปเดตให้ชมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์แอดมาได้นะคะไลน์แอดจะอยู่มุมด้านซ้ายมือของหน้าจอนะคะ ลูกค้ามีขึ้นโชว์ให้นะคะ ลูกค้าสามารถ แอดมาสอบถามได้นะคะ หรือจะโทรมาที่ 056-227-556 ก็ได้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ลูกค้าฝากลูกค้ากดติดตามนะคะไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปก็จะมีการอัปเดตสินค้าให้ชมกันตลอดนะคะ ลูกค้า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ